สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
มากับมุมเดิมครัวพ่อบ้าน
มีคนเม้นบอกเลยนะว่าน่าจะเป็นช่วงอะไรนะพ่อบ้านป้ายยาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยววันนี้มีมาป้ายอีกนะครับทุกคนของที่ทุกคนน่าจะมีอีกแล้ว
<laughs> น่าจะมีอีกแล้ว
<laughs>
วันนี้มีเมนูน้ำส้มโซดานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ส้มคั้นสดเลย
ส้มเกียงหลังบ้านเราหมดนะก็เลยเดี๋ยวใช้ส้มเขียวหวานแทน
ใช่ จริงๆแม่บ้านก็จะเป็นคนคั้นเนี่ยแหละ แต่กลัวบีบแล้วลูกหลุด
ลูกหลุดเอาเลยใช่ไหม
<laughs> โอเค
เอาเดี๋ยวรีวิวของก่อนสิ
อ่ะ
นี่ อันนี้เรารีวิวไปนานแล้วเพื่อนๆก็คงหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วเนาะแต่วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับกระติกน้ำเรียกว่ากระติกน้ำแล้วกันไม่เรียกว่าแก้วนะเพราะว่ามันใหญ่เก็บความเย็นความร้อนนะครับขนาด 1.7 ลิตรดูดิ ใหญ่มากเลยนะ
อืม
ยี่ห้อ Cille นะฮะแล้วตรงเนี้ย มันเจ๋งมากเลยมันจะเป็นแบบฝาปิดนะครับทุกคนฝาปิดแบบเนี้ยแล้วเวลาที่เราจะ เปิดดื่มอะ กดตัวนี้เห็นไหม
เด้งเลย
เด้งแล้วเราก็สามารถดื่มได้ที่หลอดตรงนี้เลยเวลาที่เราไม่ดื่มเราก็แค่ปิดไว้ เนี่ย มันก็จะแบบว่ากันฝุ่นกันมดกันแมลงที่จะตกลงไปเนาะ ก็เยี่ยมเลยตรงนี้ก็มีหูหิ้วอีกนะครับ หูหิ้วนี้บอกเลยว่าแข็งแรงมาก นี่ แข็งแรงสุดๆเลย <laughs> แล้วก็ถนัดมือนะครับผม ดูสเต็ปต่อไปด้านในกันเลยนะครับนี่
หมุนใช่ไหม
หมุนออกธรรมดาเลยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเกลียวธรรมดาเลยแล้วก็มีซีลยางกันน้ำไหลออกนะทุกคน ตัวนี้เป็นหลอดที่เขาแถมมาให้ฟรีนะครับที่ก้นหลอดมันจะมีเหมือนช่องดูดน้ำตรงนี้เนาะทำให้แบบ มันไม่ติดน้ำแข็งอะเวลาที่เราดูดน้ำอะแล้วก็
อืม
ด้านในนะครับเป็น Stainless SUS 316 ซึ่งเป็นเกรดที่บอกเลยว่าดีมากๆในการเก็บความเย็นเนาะเก็บความร้อนก็ได้นะครับ แล้วก็ความพิเศษของมันนะครับเวลาที่เราใส่น้ำแข็งเต็มใช่ไหมปกติอะแก้วทั่วๆไปแบบเนี้ยหรือว่าเป็นแก้วที่มันเป็นกระจกอะมันก็จะมีน้ำระเหยออกข้างๆเนาะเวลาจับแล้วก็จะเปียก ตรงก้นนี้ก็จะเปียกน้ำนะครับเวลาที่เราวาง แต่ตัวเนี้ยไม่มีเลยคือเวลาที่เราใส่น้ำแข็งลงไปเต็มใช่ปะน้ำเย็นมากๆเนี่ย แล้วเราจับที่แก้วที่กระติกตัวเนี้ยเราจะไม่รู้สึกถึงความเย็นหรือความร้อนอะไรเลยจะเป็นอุณหภูมิปกติ
อืม มันจะไม่ระเหยออกมาเนาะ
ใช่เพราะมันมีฉนวนกันความร้อนที่อยู่ด้านในนะครับ เนี่ยส่วนสุดท้ายคือก้นมันอันนี้คือดีมากๆเลยนะก้นยางซิลิโคนอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาที่เราวางที่พื้นปั๊บเนี่ย ไม่มี น้ำให้กวนใจเลยตรงพื้นอ่ะ
อืม ดีจัง
แหละแม่บ้านต้องชอบแน่ๆเลยใช่ไหม
<laughs> เออ แต่ตอนนี้เรามีแค่อันเดียวนะ
<laughs> มีแค่อันเดียวก็เดี๋ยวค่อยซื้ออันใหม่
จริงเหรอ ยกให้ได้ปะล่ะ
<laughs> ไม่ของม้าต้อง 900 ml พอมันใหญ่ไป
ทำไม
1.7 ลิตรมันหนักสำหรับผู้หญิง
ไม่เกี่ยว อย่ามาหามั่ว
โอเคครับทุกคนเราสาธยาย คุณสมบัติ
<laughs> สาธยาย
สาธยายคุณสมบัติความสามารถพิเศษของมันแล้วก็ วันนี้ทำเมนูอะไรดี
น้ำส้มคั้นโซดาครับ
น้ำส้มคั้นโซดา
คั้นส้มให้ก่อนเลย
ส้มให้ก่อน
ใช่เดี๋ยวพอคั้นเสร็จแล้วได้น้ำส้มแล้วเดี๋ยวไปปรุงให้
เอากี่ลูกอ่ะ
หมดนั่นเลยกี่ลูกอะ6 ลูกนะคะทุกคน
หก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องชิมดูอีกทีว่ามันจะหวานไปหรือว่า ต้องเติมน้ำเชื่อมไหมแล้วก็ตัดเกลือนิดหน่อย
อ่า
ส่วนน้ำแข็งบ้านเราก็มีถาดนะคะที่แช่อยู่ในช่องฟรีซ นี่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าเป็นส้มเกี้ยงนี่น่าจะดีเลยเนาะแต่ว่าส้มเกี้ยงก็คือแก่ไม่ทัน
อืม <laughs>
ไอ้ที่แก่อยู่แล้วก็คือแก่จัดไปเลย
คั้นเหมือนพ่อค้าเลยไหม
ทรงได้ทรงได้
เครื่องคั้นแบบ แทบไม่ต้องใช้แรงอ่ะจริงๆมาก็คั้นได้นะ
ก็อยากให้ช่วยกัน คั้นให้หน่อยก็ไม่ได้บอ
ได้ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ เปลี่ยนมือบ้างได้น้ำส้มมาแล้วนะครับหนึ่งแก้วโหหก ลูกได้แค่นี้เอง
6 ลูก
โหสู้ส้มเกียงไม่ได้นะส้มเกียงสองลูก
อันนี้ติดเปรี้ยวนิดๆเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมเพิ่มไม่งั้นมันจะหวานไป
อ๋อ
นี่น้ำเชื่อมก็เก็บเลย แต่ว่าเราจะเติมมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดซูซ่า
ไม่ต้องเติมเลย อือหือ
ใส่มะนาวแค่1เปียงนะคะทุกคน
หนึ่งเปียงหรือว่าหนึ่งลูก
1เปียง1เปียงก็พอ
<laughs> ไม่เราไม่ใส่อันนี้คั้นไปเลยมา <laughs> เปลืองมากเลยที่ขี้เกียจล้าง
ไม่เป็นไร คนแล้วเดี๋ยวให้ป้าชิม
อืม
ยัง เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวเอาอีก
เอาอีก
เราไม่ได้ชงใส่แก้วธรรมดานะมา อันนี้เราชงใส่แก้ว เนี่ยมันใหญ่ขนาดแบบ
แก้วยักษ์
มันไม่ใช่ชงใส่แก้วน้อยๆเด้ใส่ไปเลย
จริง ก็ไม่ต้องทำเต็มก็ได้ปะ
เมนูคลายร้อนจิบทั้งวันไง
อู้เปรี้ยว
เดี๋ยวเหรอ
เปรี้ยวละ
โอเคตามนั้น
อ่ะให้ชิมอีกรอบ
ดีขึ้น
โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำแข็ง ขอน้ำแข็งหน่อยครับ
อ่ะน้ำแข็ง นี้พออยู่เนาะ สุดกระติกนี้คือต้องใส่โซดา2นะครับพอดีเลย กำลังพอดี แข็งก้อนใหญ่
โอเคสำหรับโซดาเราก็แช่เย็นไว้อยู่แล้วเนาะ
นี่เราไม่ต้องผสมข้างนอกใช่ปะคือใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยๆเลย
ใช่แล้ว แล้วก็คนที่อยู่ในแก้วเลย มา
ได้ยินเสียงก็ซ่าแล้ว
<laughs>
มันมีข่าวไอ้นี่ไงมาที่เป็น ที่เขาขุดบาดาลได้น้ำโซดานะ
โอ้
เราลองไปขุดหลังบ้านดูไหม เผื่อเจอโซดาของเขาบ้าง
ไม่ดีมั้ง
เอาใส่ไปเลย2 ขวด
โอเค แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มนะคะ
น้ำส้ม
ว้าว พอดีเลย
เกือบเต็มพอดี
คนคนคน ชิมเลยแล้วกัน เปรี้ยวซ่า
ว้าวเปรี้ยวซ่า
ใช่ ไม่หวานตามแบบที่เราชอบ
ถ้าอยากได้หวานก็ใส่น้ำเชื่อม เพิ่มได้เนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็เมื่อกี้เราเติมมะนาวไป2เปียง ก็เลยทำให้มันเปรี้ยวขึ้นมา
สองเปียง
อ่ะ ลองชิม ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ก็เปรี้ยวแล้วก็ซ่าหวานนิดหน่อยเหมือนที่ม้าบอกอะไร ไปละ
เอา ไม่เดี๋ยวขอชิมก่อน
เอาปิดฝา
อย่าพึ่ง เดี๋ยว ก็แบ่งกันชิม เอากล้องไป
<laughs> ดู เราซื้ออะไรมาก็มีแต่อยากได้นะครับทุกคน โดนแย่งตลอด
อ้าวเป็นไง
หิ้วเลย หนักอยู่นะเนี่ยเห็นไหมมันไม่เหมาะกับไม้มันหนัก
เออปกติก็วางได้
ของไม้นะต้อง
ไม่ต้องหิ้วตลอดเวลาก็ได
ของไม้ต้องสัก900
้
ml ไม่ถึงลิตรอันนี้มันหนักไป
ไม่งั้นก็วางได้ไง ปกติมันไม่ต้องไอ้นี่
โอเค
อ้ายนี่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  มีนี่แถมมาด้วย
ลืมบอกเลย
มา สวมเข้ามา
มีตัวนี้กับที่ล้างหลอดนะครับแถมมาให้ด้วย จะฟิตๆหน่อยนะ <laughs>
จริงๆถ้าเกิดใส่แบบน้ำร้อนเนาะพวกซุปพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มีปลอกอันนี้พอดีเลย
ใช่เลย เนี่ย ถ้าสมมติว่าไปแคมปิ้งแบบคนเดียวนะครับทุกคน ไม่ต้อง เอาถังน้ำแข็งไปนะครับเอาน้ำแข็งใสเนี่ยเต็มกระบอกน้ำเลยคือ ใช้ได้เลยนะ
ถ้าเผื่อไปเก็บเห็ดก็ยกไปได้
<laughs> เก็บเห็ดเอาไปขายชาวบ้านไหม
มันเข้ากับสีเสื้อมากเลยนะป้าก็ไปซื้อเอาไหม
เหรอ อ๋อ ไปปิดคลิปหน่อย
โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้มาทำเมนูคลายร้อนเนาะช่วงสงกรานต์พอดีสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงให้พ่อบ้านทิ้งลิงก์ป้ายยาไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ
ไปเสียเงินกัน
<laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกัน
บาย